กี่บาทนะ
สี่สิบ
บอกว่าสามสิบพอ
ตอนนี้นะคะเรามาให้อาหารปลากันค่ะ <laughs> ให้อาหารปลาที่วังมัจฉาค่ะ เรามาทำบุญด้วย ถือว่าเป็นการทำบุญครั้งหนึ่งเหมือนกันนะ
เอาไปลงเฟซเหรอสูแหกมา
ใช่เอาไปลงเฟซ
ไม่บันทึกวิดีโอไงโซเชียลแคม
อุ้ยโยนยิงกัน จานบินค่ะจานบินไปแล้ว โยนแบบเป็นแผ่นนะคะ
ปลาเยอะมากเลย บีบอกว่าถ้าตกลงไปตอนนี้ก็ไม่เสียดาย
ถ้าตกลงไปก็ตายค่ะ
โทรศัพท์อะ
เพราะปลาก็จะกิน
โทรศัพท์บีบอกตกลงไปตอนนี้ไม่เสียดาย
อุ้ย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 ตัวนั้น
ถูกเกิน
โดนเพื่อนเบียด
ออกไปทางอื่นหน่อย
หน้าไปผ่านหรือเกินอ้าวปลาไป
ไปออกไปทางอื่น
ในวัดนะคะ อุ้ยปลาเป็นร้อยเป็นพัน
นี่นี่แถวนี้มันตัวใหญ่
มันเยอะมากอ่ะ
เดินไปทางนี้หน่อย ทางมันเบียดกันเยอะๆเลย
อืม ของคุณแป๊กเป็นอาหารเม็ดนะคะอาหารขี้ไก่
อ่านขี้ไก่
<laughs> ของเราจะเป็นขนมปังค่ะ
เขาเรียกว่าลำเว้ยไม่ใช่อาหารขี้ไก่
เหรอ
บันทึกบันทึกเหรอ
บันทึกบันทึก แมว
นี่ไปโผล่เป็นอยู่ตรงโซเชียลแคมนะ
เฮ้ย อันนี้เป็น เอ่อบริเวณวัดเราก็จะเดินไปตรงโน้น อันนี้เป็นลำน้ำเอ่อน้ำอะไรนะน้ำมูลหรือน้ำ
ไม่ใช่ไม่ใช่น้ำมูลมั่วแล้วน้ำชีก็ไม่ใช่
น้ำชี น้ำโขงเหรอ
น้ำอะไรวะน้ำโขงโว้ยไม่ใช่เลย
น้ำชี
น้ำอะไรวะ
ไม่รู้อะ
น้ำชีเออเอาน้ำชีเอาน้ำชีไปลวด
น้ำชีสิ
น้ำอะไรก็ช่างหัวมัน
นี่เราจะมาดูพันปลานะคะที่อยู่ที่นี่ มีปลาเยอะมากเลยนี่ ปลาน้ำจืดค่ะ เจอหลายตัวมากเลยนะถ้ามาดู ตรงนี้ก็ให้ได้ค่ะ เราให้ไปก่อน อ้าวไปไหนแล้วไปนู่นแล้ว ปลาจะส่วนมากจะไปอยู่ตรงนู้นหมดเพราะว่า
โอ้ยใหญ่ไม่เท่าสารคามหรอก
เพื่อนเขาให้
สารคามใหญ่กว่าอีก
ธนาคารไม่เยอะเท่านี้นะ
โอ้ยไปเลย
เยอะแต่แกไม่เห็นช่วงมันเยอะหรอก
นั่นไงแย่งกันแล้ว
แกไม่เห็นช่วงมันมาเฉยหรอกตอนที่เราไปอ่ะมัน
ไม่เสียง
ไปให้ตัวอื่นบ้างไหมเดี๋ยวมันหมดก่อน
เย็น มันหมดตรงไหนเนี่ยต้นเดียวมันก็มาเยอะเลย
ไปให้ทางอื่นด้วย
โอ้ยฉันเหลืออยู่แค่นี้แกจะให้ฉันให้อย่างละเม็ดหรือยังไง
โอ้จานบินไปแล้วครับจานบิน
ไม่ตัวไม่กินทางนู้น
พิว ไปแล้วมันตามเรามามันตามเรามาแล้วอะ เออทางนี้ไม่ได้ให้เลย
อะไรอ่ะไล่โคตรน่ากลัว
มาแล้วมาทางนี้แล้ว
ดูดูดู
โอ้ยมากันเต็มเลยอะ
โคตรน่ากลัวว่ะ ดูดูดู
เฮ้ยมันเหมือนแบบเหมือนพวกเหมือนพวกปิรันย่า
เหมือนมันไม่ได้กิน มันไม่ได้กิน
ไม่ได้กินอาหารมานานมาก
เออ ว่ายน่ากลัวว่ะดูดูดู
นี่เหลือแค่นี้แล้วเราจะไปทางนู้น
ดูดูเราหวานแค่นี้มันมาแบบโคตรเยอะอะ ดูมันมาอย่างกับแบบกูหวานอีกอะ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
เดี๋ยวคราวหน้าซื้ออาหารปลามาด้วยดีกว่าเนาะ
ใช่เขาหน้ามาเอามาอีก
มาทำบุญพร้อมกับซื้ออาหารปลามาด้วย
ใช่
ซื้อมาสักยี่สิบบาท